แฟนบอลรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักเซซ่า หลุยส์ เมนอตติ เขาคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นโค้ชทีมชาติอาร์เจนตินาที่ทำให้ทีมได้แชมป์โลกเป็นครั้งแรกเมื่อปี 1978 ครับ ด้วยวัย 85 ปี เมนอตติเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งที่ช่องท้องครับ แต่เรื่องราวของเขายังคงเป็นที่เล่าขานในฐานะหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ที่คืนความสุขให้กับชาวอาร์เจนตินา เขานำทีมฟ้าขาวเป็นแชมป์โลกด้วยการเอาชนะฮอลแลนด์ 3-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ สมัยที่เป็นนักเตะ เมนอตติเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้า เคยเล่นคู่กับเปเล่นะครับในทีมซานโตสของบราซิล และก็ติดทีมชาติอาร์เจนตินาไป 11 ครั้ง หลังจากที่แขวนสตั๊ดเขาก็ผันตัวมาทำหน้าที่โค้ชครับ ตลอด 37 ปีของการทำงานนะครับ เขาช่วยให้บาร์เซโลนาได้แชมป์ 2 ครั้งใน 2 ฤดูกาล นอกจากนั้นก็เคยทำงานในอิตาลี เม็กซิโก อุรุกวัย และอาร์เจนตินาครับ เมนอตติคุมทีมชาติอาร์เจนตินาตั้งแต่ปี 1974 นะครับ และในปี 1978 ก็ทำทีมเป็นแชมป์โลกได้สำเร็จ แต่ว่าก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้น เขาโดนแฟนบอลในประเทศด่ากันหนักมากครับ ที่ไม่เลือกดิเอโก มาราโดน่าในวัย 17 ปีเข้าร่วมทีมครับ แต่กลับไปเลือกมาริโอ แคมเปส ซึ่งผลก็คืออาร์เจนตินาได้แชมป์ขณะที่แคมเปสก็เป็นดาวซัลโวสูงสุด และนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ อย่างไรก็ตามนะครับ เมนอตติคุมทีมฟ้าขาวชุดอายุต่ำกว่า 20 ปี เข้าแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศญี่ปุ่น โดยที่มีมาราโดน่าอยู่ในทีมด้วย และอาร์เจนตินาก็ได้แชมป์ด้วยการเอาชนะสหภาพโซเวียตในรอบชิงชนะเลิศ 3-1 ครับ เมนอตติอำลาตำแหน่งโค้ชทีมชาติในฟุตบอลโลก 1982 ที่สเปนนะครับ เมื่ออาร์เจนตินาโดนบราซิลเขี่ยตกรอบ 2 ด้วยสกอร์ 1-3 และในเกมนั้นมาราโดน่าโดนใบแดงจากการถีบนักเตะบราซิลอย่างน่าเกลียดครับ